Dripping Tape System สิบสาม สวัสดีค่ะ นุชค่ะ จะพาทุกคนมาดูระบบให้น้ำอันใหม่ที่ที่นุชเพิ่งติดตั้งเสร็จนะคะ ก็คือระบบ Drip Tape ค่ะ จริงๆ Drip Tape ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่นะคะ คนอื่นเขาใช้มาตั้งนานแล้ว แต่นุชเพิ่งมาใช้ปีนี้ ทีนี้เนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนุชใช้ระบบน้ำนุชติดตั้งระบบน้ำแบบ sprinkler นะคะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยอลองเปลี่ยนวิธีปลูกผักมาเป็นการปลูกโดยใช้แผ่นพลาสติกคลุม เพื่อป้องกันหญ้าเพื่ออเพิ่มอุณหภูมิให้กับดิน มันจะได้ปลูกผักไทยได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีเนี้ยปรากฏว่าไอ้ระบบ sprinkler ที่เคยมีเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยมันก็เลยใช้ไม่ได้ผล เวลาจะให้น้ำเนี่ยต้องเอาสายยางสอดเข้าไปข้างในแล้วฉีด มันก็เลยกลายเป็นว่าเราให้น้ำได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็ให้ได้ไม่บ่อยเท่าที่ต้องการ เพราะว่าความไม่สะดวกอะไรก็แล้วแต่ ทีเนี้ยตั้งแต่ต้น season ก็เลยก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเค จะเปลี่ยนระบบให้น้ำใหม่มาเป็นระบบ drip tape นะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ drip tape เนี่ยมันก็มันก็คือสายยางให้น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเขาจะมีรูระบายน้ำมาให้ในสายเลย โดยที่เราไม่ต้องใส่ใส่หัวจ่ายน้ำระบบอื่นนะคะความถี่ความถี่ของรูให้น้ำเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกตั้งแต่หกนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วสิบสองนิ้วแล้วก็สิบหกนิ้ว ความหนาความหนาของแผ่นสายยางเองเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้แบบไหน ถ้าอย่างนุชเนี่ยนุชเอามาใช้แค่ในบ้าน ระบบน้ำในบ้านเฉยๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้แบบหนามาก แต่ว่าระบบนี้เนี่ยเขาก็เอาไปใช้ในในในไร่ในฟาร์มที่มันเป็นฟาร์มแบบใหญ่ๆจริงๆเขาก็ต้องใช้หนานิดนึงเพื่อที่มันจะได้ทนความแรงน้ำสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรกรรมได้นะคะ อุปกรณ์สำหรับการให้น้ำแบบ drip tape นี่มีไม่เยอะนะคะ ก็มีแค่เทปหรือท่อน้ำนะคะ อันนี้มันเป็นแบบ มันมันจะบางมาก มันจะอ่อนมากนะคะ แล้วก็มีตัววาล์วควบคุมการจ่ายน้ำ จริงๆตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้แบบวาล์วก็ได้นะคะ ใช้แบบตัว connect ตรงธรรมดาก็ได้ แต่ว่าที่นุชเลือกใช้แบบนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแปลงไหนเราไม่ได้ปลูกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าแปลงนี้จะให้น้ำ แปลงนี้จะไม่ให้น้ำ เราก็จะสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ตัวลดแรงดันน้ำ เพราะว่าแรงดันน้ำของก๊อกน้ำบ้านนะคะ มันแรงไปสำหรับตัว drip tape ถ้ามันแรงไปเดี๋ยวตัวเทปมันจะแตกนะคะ แล้วก็มีตัวมีตัวตะขอสำหรับยึดเทปให้อยู่กับที่ สายเมนนะคะ สายเมนให้น้ำตรงเนี้ย เป็นสายเมนเดิมที่นุชทำไว้ตั้งแต่ปีสองปีก่อนค่ะ เราก็เป็นการให้แบบ sprinkler แบบนี้ค่ะ แต่ว่าพอเราเลือกที่จะเปลี่ยนมาเป็นคลุมพลาสติกดำเพื่อป้องกันหญ้า sprinkler แบบนี้มันก็จะไม่ได้ผลค่ะ ฉะนั้นนุชก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบ drip tape พอเราวาง drip tape เสร็จเราก็จะคลุมพลาสติกดำ ฉะนั้นเราก็จะป้องกันปัญหาเรื่องหญ้าได้มากขึ้นค่ะก่อนจะตัดตรงหัวนะคะ เราก็จะมาปิดแคปตรงนี้ก่อน วิธีการของนุชที่ไปเห็นเขาทำมาก็คือว่าเขาตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ ตัดตรงนี้ออกเสร็จแล้วท่อนี้นะคะ เราจะใช้ให้มันเป็น end cap เราก็พับสักสองสามรอบเราก็เอายัดเข้าไปในนี้ จริงๆเขามีตัว end cap ขายนะคะ แต่ว่ามันตัวละแบบ สามสิบสี่สิบ บาทอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องซื้อ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ปิดได้ละ จากนั้นเนี่ยค่ะ ทุกๆแปดนิ้วเขาจะมีรูให้น้ำของเขา เราก็เริ่มจากตรงนี้เลยพอตัดตัววาล์วนะคะ หมุนขึ้นให้สุดก่อน เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปได้เลย เราก็หมุนวาล์วลงนะคะ ให้มันล็อกกับตัวสาย หมุนให้แน่น เสร็จแล้วก็เสียบได้เลยค่ะ เสร็จละ หนึ่งอัน สายที่นุชเลือกมาใช้นะคะ ความห่างระหว่างหนึ่งจุดไปอีกหนึ่งจุดเนี่ยนี่คืออยู่ที่แปดนิ้วนะคะ เพราะว่า นุชปลูกทั้งผักกินใบที่ต้องปลูกถี่ แล้วก็ผักกินผลอย่างพวกพริกมะเขือที่ต้องปลูกห่างนะคะ ก็เลยเลือกมาเท่านี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วกำลังทดลองดูว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนเพื่อจะให้น้ำจนชุ่มแปลงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเซตตัว timer ได้ว่าเราจะให้น้ำกี่วันครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งนี่นานเท่าไหร่ค่ะผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือว่าปล่อยน้ำทิ้งไว้สามชั่วโมง ดูจากหน้าดินแล้วเหมือนมันจะไม่ได้ชุ่มมากหรืออะไรนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องมาดูว่ามันจะจริงอย่างที่เขาโฆษณาไหม เพราะว่าการให้น้ำแบบ อ่า drip tape อย่างนี้เนี่ย น้ำมันจะค่อยๆไหล ฉะนั้นมันจะมีเวลาซึมลงข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ยาวห้านิ้วนะคะเนี่ยโอเคก็คือว่ามันลงไปจนถึงข้างในดิน แสดงว่าอันเนี้ยนุชสามารถที่จะปล่อยน้ำสักสามชั่วโมง สามชั่วโมงต่อครั้ง อาจจะแบบปล่อยหนึ่งครั้งเว้นสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าโอเคดี แล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนที่เราคลุมผ้าใบตอนที่เราปลูกผักจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้